ใครถามว่าสาวน้ำเกี่ยวข้าวหรือยัง เกี่ยวแล้วนะคะทุกคน ผู้ใดใจดีมาเกี่ยวซอยแหน่เด้อพี่น้อง อันนี้เป็นข้าวดอเด้อจ้า มื้อนี้เกี่ยวกันอยู่สี่คนเนาะจ้า มีคุณแม่คุณพ่อ แล้วก็มีน้าสาวเพิ่นมาซอย แล้วก็มีสาวน้ำเด้อพี่น้อง อันนี้บ่เขาเจ้าเอิ้นข้าวดอนะพี่น้อง นี่บ่เขาเจ้าเอิ้นว่าเกี่ยวข้าวดอรอแฟนนะทุกคน ข้อยก็บ่เคยเกี่ยวจักเทื่อเนาะ เป็นครั้งแรกเด้อนี่เด้อพี่น้องที่ได้เกี่ยวข้าวดอเนาะ <laughs> มาเด้อผู้ใดใจดีมาเกี่ยวซอยแหน่พี่น้อง งามหลายปีนี้เนาะ มีแต่หญ้านาเฮาเนาะพี่น้องเอ้ย อากาศดีๆ ทุกคนเนาะ บ่ฮ้อนเลยเด้อค่ะมื้อนี้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบทักทายสบายดี สวัสดี FC สู่ผู้สู่คนเด้อจ้า สู่หม่องสู่บ่อนเด้อพี่น้อง จะเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะ ก็อยู่ต่างประเทศเด้อ มื้อนี้น้ำสิพาพี่น้องมาเบิ่งรถปั่นข้าวฝั่งลาวเนาะ หรือว่ารถสีข้าวเนาะพี่น้อง
หลังจากที่เราเกี่ยวข้าวดอทิ้งไว้ตากแดดประมาณ 4-5 วันนะคะทุกคน วันนี้ก็ถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะให้รถปั่นข้าวหรือว่าสีข้าวเพิ่นมาปั่นให้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่ามื้อนี้สิได้จักกระสอบเนาะพี่น้อง
ตากแห้งประมาณ 2 มื้อแล้วก็มัดแล้วก็ขนมากองไว้เนาะพี่น้อง หลาน ตุ๊ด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  หมูน้อยก็มีพุ้น
นี่ไงทุกคน อันนี้เป็นรถปั่นข้าวนะคะ คนลาวก็จะเอิ้นรถปั่นข้าว แต่ว่าทางไทยก็จะเอิ้นรถสีข้าวเนาะพี่น้อง แม่นอยู่บ่แล ถ้าเว้าผิดเว้าบ่ถูกจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อพี่น้อง น้ำคิดว่าน่าจะเป็นรถที่ผลิตอยู่เมืองไทยเนาะจ้ะ เพราะว่าเห็นธุง เห็นป้ายสัญลักษณ์เพิ่นติดด้านข้างเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็มาฝั่งนี้ก็จะเห็นเพิ่นแกะสลักเป็นภาษาไทยว่าเกษตรกรพัฒนา และก็แม่ครัวบ่ หรืออิหยังนี่แหละ สาขาพิษณุโลกเนาะทุกคนเนาะ นี่อยากจะบอกว่าปีที่แล้วเราก็ใช้บริการรถคันนี้นะคะทุกคน ปีที่แล้วก็ยังไม่เก่าเท่านี้นะคะ ปีนี้รู้สึกว่าเก่ามากเลยค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันพี่น้องว่าเก่าขนาดนี้ใช้งานยังดีบ่เนาะ น้ำคิดว่าแบบว่าอายุการใช้งานนี่บ่ต่ำใน 10 กว่าปีเนาะ เพราะว่ารถเพิ่นแบบค่อนข้างจะเก่าแฮงทุกคน นี่ อันนี้เป็นข้าวที่เฮาขนมากองไว้เนาะพี่น้องเนาะ ข้าวก็บ่งามพี่น้อง ปีนี้หญ้าหลายหลายค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะทุกคนเนาะว่าสิเป็นแนวใด การใช้งานนี่ยังสิใช้ได้บ่ เพราะว่าเห็นสภาพรถแล้วเป็นจั่งใดพี่น้อง คิดว่าสิไหวอยู่บ่เนาะ <laughs> ມາລຸ້ນເບິ່ງນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າເຂົ້າດໍຂອງເຮົານາ 5 ໄຮ່ປີນີ້ຊິໄດ້ຈັກກະສອບເນາະຄ່ະ. ພຸ້ນ ເຫັນແຕ່ຕໍເຟືອງແນມໄປພີ່ນ້ອງເນາະຈ້າ. ອັນນັ້ນກໍເປັນນາຂອງເຮົາເອງ ເຫຼືອເຂົ້າງານພີ່ນ້ອງ ໃນໜອງຍັງຂຽວໆຢູ່ເນາະ ຄິດວ່າອີກເດືອນໜຶ່ງໜ້າຊິໄດ້ກ່ຽວເນາະທຸກຄົນ. ມາລຸ້ນເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງ ວ່າເຂົ້າດໍສາວນ້ຳປີນີ້ຊິໄດ້ຈັກກະສອບເນາະຄ່ະ ຊິພໍກິນກຸ້ມປີບໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງ.
ນີ້ເຄື່ອງຈັກເພິ່ນນີ້ ໂອ້ ແນວປັ່ນ <laughs> ທໍ່ ໂອ້ ສຽງຈັກດັງຂະໜາດ. ສຽງດັງຂະໜາດເລີຍພີ່ນ້ອງ.
สองสอบแล้วพี่น้อง แล้วแล้วพี่น้อง ประมาณ 10 นาทีนี่แหละ บ่เหิงเนาะจ้า รถอันนี้คนลาวนิยมใช้เด้อพี่น้อง เพราะว่าถือว่าเร็วนะ ใช้งานก็เนาะ รวดเร็วเด้อจ้า เสร็จแล้วค่ะทุกคน เก้าสอบบ่เต็มปานใดเด้อจ้า
ตอนนี้ก็ปั่นข้าวเสร็จแล้วนะคะ ลืมบอกว่าค่าจ้างแนวใดเนาะทุกคน ค่าจ้างนี่พี่น้อง หนึ่งกระสอบนี่ต่อเงินกีบประมาณ 15,000 กีบเด้อค่ะ ถ้าเป็นเงินไทยก็หม่อง 25 บาทเนาะพี่น้องเนาะ อยากสิบอกว่าเห็นสภาพรถแล้ว พี่น้องคิดว่าจั่งใด <laughs> เอาจริงๆ นะคะ ใช้งานยังได้อยู่ค่ะ ยังโอเคอยู่เด้อค่ะ ຍັງໃຊ້ງານໄດ້ດີຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ເນາະຈ້າ. ຄ່າຈ້າງນີ້ແລ້ວແຕ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຖ້າເຮົາຊິເອົາເຂົ້າໃຫ້ເພິ່ນກໍໄດ້ ຖ້າສົມມຸດວ່າເພິ່ນປັ່ນເຂົ້າໃຫ້ເຮົາໄດ້ 16 ສອບ ກໍຕໍ່ເຂົ້າໃຫ້ເພິ່ນປະມານໜຶ່ງກະສອບເນາະ. ຖ້າເອົາເງິນໃຫ້ກໍກະສອບໜຶ່ງ 15,000 ກີບເນາະພີ່ນ້ອງ. โอเคนะคะทุกคน คลิปนี้ก็พามาดูรถปั่นข้าวนะคะ ຫຼືວ່າລົດສີເຂົ້າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ຄົນລາວ ຫຼືວ່າທີ່ຄົນທາງຝັ່ງລາວຍັງນິຍົມໃຊ້ຢູ່ເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ถึงแม้ว่าทางฝั่งไทยจะไม่ใช้แบบนี้แล้วนะคะ แต่ว่าคนลาวยังนิยมใช้กันอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้อง โอเคนะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เนาะ ຂອບຄຸນທຸກຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຂອບຄຸນທຸກກຳລັງໃຈເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມເບິ່ງຄລິບເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ມາຄລິບນີ້ກໍຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແດ່ເດີ ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ ບາຍບາຍ ສະບາຍດີ.